เอส ซี จี High บ้านแห่งนวัตกรรม กระเบื้องและสุขภัณฑ์คอตโต้ ตราช้างสมาร์ทบอร์ดเหนียวทนด้วย Firm and Flex
กลับมาสนุกกันต่อนะครับคู่แข่งขันคู่นี้นะครับทั้งคุณเพชรจ้าคุณภูมิ คุณเอกกี้คุณนิกกี้ถือว่าเป็นคู่แข่งขันที่สูสีกันมาก
โอ้โห
ในเรื่องของการสร้างปัญหาในรายการของเรา
โอ้โห โอ้โหสุดๆ
พูดตรงๆว่าตั้งแต่ทำรายการมาไม่เคยเจอปัญหาปวดหมองปวดหมองตอนนี้มาก่อน
โอ้โหพี่โลนของเราแย่เลย
นี่ เส้นเลือดขึ้นปึ๊ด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 เลยอะ
ตุบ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 แต่สุดท้ายผมว่าโอเคนะเพราะว่าเขาต้องไปสร้างที่เดียวกันแล้วก็เกิดความสามัคคีเกิดขึ้นอันนี้เนี่ยผมถือว่าใช้ได้และตอนนี้นะครับทั้งสองทีมหายไปแล้วเพื่อไปทำภารกิจสำคัญนั่นก็คือการเลือกวัสดุอุปกรณ์ช่วงนี้ผมให้ความสำคัญเพราะว่าบางทีผมนึกว่าเอ๊ะอยากจะออกแบบอยากจะดีไซน์แต่ไม่รู้วัสดุไม่รู้อุปกรณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นตรงนี้แหละเป็นปัญหา
อ๋อ ครับ ใช่สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการเกมเนรมิตนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณผู้ชมชื่นชอบเพราะว่าจะได้ติดตามนวัตกรรมใหม่ๆของเรามีอะไรบ้างในการก่อสร้างเพื่อความเร็วและก็เพื่อประโยชน์สูงสุดด้วย
ใช่ ครับ อืม ใช่ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราสองคนแยกกันไปนะครับเพื่อที่จะไปดูไปเลือกวัสดุอุปกรณ์กัน
ได้ครับ รายงานสถานการณ์ดูซิว่าแต่ละทีมใครมีปัญหาเยอะสุดเยอะสุดจะได้กำจัดออกไปไล่ออกไปออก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 
โอ้ โอ้ ใจเย็นใจเย็นครับพี่โอ้โหมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเลือกวัสดุอุปกรณ์กันไปดูว่าจะสนุกขนาดไหนไป
ไปสิ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ เอส ซี จี Experience นะครับหลังจากที่ทั้งสองทีมตกลงจะใช้แบบร่วมกันดูซิว่างบประมาณ ห้าแสน บาทจะวินวินและใช้คุ้มค่าขนาดไหนกับห้องพยาบาลน้องหมาที่จังหวัดนครพนมกับทีมของภูมิและเพชรจ้าโกอินเตอร์แบบอยู่นี้ครับลุยลุยลุย
มาดูที่ทีมคุณภูมิและคุณเพชรจ้ากันก่อนเลยครับ ทั้งคู่เลือกที่จะเนรมิตห้องปฐมพยาบาล โดยเน้นในเรื่องของทิศทางแสงแดดและอากาศที่โปร่งสบาย เรามาดูกันนะครับว่าจะเลือกใช้วัสดุอะไรในการเนรมิตกันบ้าง
ต้องช่วยดูให้หน่อยนะครับ ทั้งอิฐนะครับ ปูน
ใช่
สีกระเบื้องตู้ built-in ท่อ
ยาแนว
สวัสดีค่
ท่อ
เจ้าหน้าที่ก็ออกมาต้อนรับคุณภูมิและคุณเพชรจ้าเป็นอย่างดีครับ
ะ
และพร้อมให้คำแนะนำในเรื่องของวัสดุคุณภาพต่างๆ มากมาย ซึ่งทั้งคู่ก็ปรึกษาผู้รับเหมาถึงรายละเอียดวัสดุก่อสร้างอย่างจริงจัง และสนใจกับสินค้าที่หลากหลาย ก่อนที่จะไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ สนุกสนานกันเลยแหละครับ คุณเพชรจ้าให้มาดูวัสดุก่อสร้างนะครับ ไม่ใช่มาเล่นสงกรานต์
ผมมาถึงแล้วครับที่ เอส ซี จี Experience ก็มาตามพี่เอกกี้แล้วก็น้องนิกกี้มาดูว่าเขาจะสนุกสนานขนาดไหนในการเลือกซื้อวัสดุอุปกรณ์ตอนนี้ผมเอาแบบมาด้วยนี่ครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่าเขาจะเลือกได้เหมาะสมกับที่เขาออกแบบไว้หรือเปล่า ตามไปดูกันดีกว่า
ห้องผ่าตัดเล็กของทีมคุณเอกกี้และน้องนิกกี้ออกแบบโดยมีคอนเซปต์เน้นในเรื่องของความสะอาดปลอดจากเชื้อโรคการเลือกวัสดุเพื่อให้ตอบโจทย์จึงเป็นเรื่องที่สำคัญครับ คุณเอกกี้ก็เดินมาดูวัสดุสำหรับการก่อผนังซึ่งก็มีหลากหลายวัสดุเช่นอิฐมวลเบาอิฐมอญแผ่นสมาร์ทบอร์ดแต่ดูท่าทางคุณเอกกี้จะเป็นกังวลมากทีเดียวครับเพราะว่าต้องขาดคู่หูอย่างน้องนิกกี้
งบอยู่ ห้าแสนแต่ว่าระยะเวลานี้ค่อนข้างกระชั้นชิดมากเลยในการสร้างห้องนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้วันนี้อ้นต้องแนะนำพี่ผู้ช่วยกันแล้วล่ะ
ได้ครับพี่ไม่มีปัญหาครับครับ
สวัสดีครับพี่ๆครับ
ครับผม
แนะนำมาเลยครับคุณพี่ <laughs> ว่าตอนนี้ระยะเวลามันกระชั้นชิดมากๆเลยอะไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
ได้งั้นอย่างนี้ผมขออนุญาตอธิบาย
อธิบายก่อน
ให้ทางที่นี่ทราบก่อนนิดนึงว่าด้วยระยะเวลาอันจำกัดนะครับจำเป็นที่ต้องหาวัสดุที่ ทำแล้วรวดเร็วนะครับ
ถ้าในกรณีของผนังชุดนี้เราขอแนะนำเป็นอิฐมวลเบาของทิวคอนตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยระยะเวลาการก่อสร้างจะใช้เวลาค่อนข้างเร็วมากนะครับต่อวันเนี่ยจะได้ประมาณ ยี่สิบแปด ตารางเมตรต่อวันนะครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วน้ำหนักก็จะเบากว่าอิฐมอญด้วยนะครับครึ่งหนึ่ง
แล้วก็รูพุนของคอนกรีตเนี่ยมันสามารถถ่ายเทอากาศ
ใช่ครับจะได้จะมีคอนกรีตจะมีรูพุนนะครับมันสามารถถ่ายเทอากาศได้นะครับโดยการใช้ปูนฉาบหรือปูนก่อนก็จะเป็นปูนที่ใช้สำหรับอิฐมวลเบาโดยเฉพาะนะครับ
ทางด้านคุณภูมิและคุณเพชรจ้าก็มาเลือกปูนที่เหมาะกับการก่อฉาบอิฐมวลเบาล่ะครับ
ยังไงคุณต้องการปูนแบบไหนดี
ก็เป็นปูนที่แบบว่าราคาถูกด้วยแล้วก็คุณภาพดีแล้วก็สามารถเข้ากับอิฐมวลเบาได้
ทาง เอส ซี จี ก็ขอเสนอเสือมอต้าค่ะเป็นปูนสำเร็จรูปที่สามารถใช้ได้ทั้งก่อและฉาบแค่ผสมน้ำก็ใช้ได้เลยค่ะทำให้เร็วแล้วก็สะดวกขั้นแรกต้องพ่นปูนฉาบชั้นแรกไปก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถตกแต่งด้วยปูนฉาบสีสีต่างๆได้เลยค่ะ
แล้วรูปแบบการใช้สีทำไงดีครับเราคือต้องรอให้ ปูนแห้งเสร็จแล้วก็รอทาสีมันใช้เวลากี่วันมันจะทันเหรอ
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดต้องการความรวดเร็วสามารถใช้เครื่องพ่นได้ค่ะ
อย่างที่บอกไง
พ่น
เครื่องพ่นไฮโซเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พ่นปูนที่ออกมาเป็นสีเลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่อันนี้เป็น special เฉพาะศูนย์ก่อฉาบเท่านั้นนะคะ
งานก่อและฉาบผนังด้วยอิฐมวลเบาเราก็ควรใช้ปูนที่มีความเหมาะสมเพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีการพ่นฉาบผนังก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วสม่ำเสมอและมีคุณภาพที่ดีกว่าอีกทั้งยังมีให้เลือกมากมายหลายสีและสามารถทำลวดลายตามแบบเพื่อเพิ่มความสวยงามได้อีกด้วยล่ะครับ การก่อผนังที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางคุณเอกกี้ตัดสินใจใช้อิฐมวลเบาและปูนฉาบอิฐมวลเบาเป็นโครงสร้างอาคารหลักเนื่องจากว่าต้องการประหยัดงบประมาณและใช้ระยะเวลาที่จำกัดเช่นเดียวกับทีมคุณภูมิและคุณเพชรจ้าแต่ทั้งคู่ต้องการใช้ปูนฉาบที่มีสีสันสดใสตามที่ได้ออกแบบไว้ละครับ สองดีเจหนุ่มอารมณ์ดียังคงสนุกสนานกับการเลือกวัสดุก่อสร้างที่หลากหลายจริงๆครับคุณผู้ชม
เอาคุณช่วยบอกสิ่งที่คุณต้องการหน่อยได้ไหมให้น้องเขาจะได้แนะนำถูก
คอนเซ็ปต์ของพี่โบพี่เพชรจ้าเนี่ยขอขาวขาวใหญ่ๆง่ายๆกระเบื้องอะกระเบื้อง
มีไหมคะ
มีไหม
แล้วก็สะอาดด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็จะแนะนำเป็นรุ่นเอ่อที่มีสารเคลือบไฮจีนิกนะคะก็คือตัวนี้ค่ะก็เคลือบบนพื้นผิวของเบื้องนะคะก็สามารถป้องกันพวกเชื้อแบคทีเรียค่ะก็ตัวนี้นะคะก็จะไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ตัวตัวนี้ที่เห็นนี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
งั้นเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน
อ่าอ่าน่าสนใจ
เอ่อเมื่อกี้ดูเฉพาะกระเบื้องไปไม่ทราบว่าต้องการพวกยาแนวที่มีสารไฮจีนิกด้วยหรือเปล่า
เออต้องมันต้องใช้ร่วมกันด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือเราก็มีกาวยาแนวประเภทไฮจีนิกนะคะก็คือมีส่วนผสมของตัวการเชื้อแบคทีเรียค่ะก็มีสารกันซึมทำให้สิ่งสกปรกไม่สามารถซึมไปด้านล่างได้ด้วยอะค่ะก็ใช้ควบคู่กันก็จะสะอาดมากเลย
น่าสนใจมากเลย
เรื่องราคาราคาราคา
ราคาเหรอคะราคาก็มีอยู่ตั้งแต่อย่างเงี้ยสามร้อยกว่าจนถึงห้าร้อยกว่าค่ะ
โอเคงั้นพวกพี่ขอชุดนี้เลยกันเลยกัน
ครับ
ได้ค่ะ
ประธานโทษครับสวัสดีครับทั้งสองท่านกำลังต่อราคาอยู่ยังไงช่วยลดราคาหน่อยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
สรุปราคานี่คือสามร้อยบาทต่อตารางเมตรใช่ไหมครับ
สามร้อยแปดสิบสามบาท
ได้มากี่อย่างแล้วผมมีแบบนะครับคุณคุณอย่ามามั่วนะครับผมมีแบบอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราจะให้ช่างแม่
ได้มากี่อย่างแล้วครับ
ดูว่าราคานี้เนี่ยกับพื้นที่ที่ใช้สอยเนี่ยมันอยู่ในงบประมาณหรือเปล่า
ครับ
พื้นที่ที่ใช้สอยนะครับ
ครับคุณเม่
ในส่วนของห้องของทางพี่ภูมิกับพี่เพชรจ้าเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ตารางเมตรพอครับเหลือเฟือ
ครับผมงั้นชุดนี้เราโอเค
โอเคครับ
มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลย
อ่ามาฮะตามขึ้นมาดูแล้วยังไงฮะนี่ทำไมอยู่คนเดียวครับแล้วนิกกี้น้องผมไปไหนครับ
นี่ไม่รู้ไงนิกกี้เนี่ยเสียสละตัวเองมาก
ๆยังไงฮะ
บินข้ามไปนครพนมไปศึกษาข้อมูลจากที่นู่นก่อนเลย
อ๋อเหรอโอ้โหพูดจริงเหรอ
พูดจริงพูดจริง
เหรอ
ลูกฉันไม่เคยอู้แต่ตอนนี้เราต้องมาเลือกกระเบื้องก่อนเพื่อ
แล้วเลือกอะไรโอ้โหมันเยอะมากเลยเนี่ย
จะแนะนำเป็นรุ่นนี้ค่ะ
ชื่อรุ่นว่า
อ่าวานิลานาโนค่ะ
วานิลานาโน
สีก็ได้สีพี่ก็ชอบพี่ก็ชอบสีนี้
ทางด้านคุณเอกกี้เลือกใช้กระเบื้องแผ่นใหญ่จะได้มีรอยต่อน้อยที่สุดและเคลือบสารนาโนเทคโนโลยีที่จะช่วยให้ง่ายต่อการทำความสะอาดและเลือกใช้กาวยาแนวไฮจีนิกที่ช่วยยับยั้งเชื้อราตามคอนเซปต์ห้องปลอดเชื้อนั่นเองล่ะครับ ส่วนซักล้างทำความสะอาดก็เป็นอีกส่วนสำคัญในห้องคุณเอกกี้ก็เลือกใช้ก๊อกน้ำที่เป็นก้านปัดเพื่อสะดวกในเวลาที่มือเลอะเทอะก็สามารถใช้ข้อศอกเปิดก๊อกน้ำได้แม่ละเอียดรอบคอบจริงๆเลยนะครับ ทางด้านคุณภูมิและคุณเพชรจ้าก็กำลังเลือกหลังคาที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางครับซึ่งทั้งคู่ก็เลือกใช้กระเบื้องหลังคาไฟเบอร์ซีเมนต์ที่มีเนื้อเหนียวทนทานและมีน้ำหนักเบาที่สำคัญไม่มีใยหินเป็นส่วนประกอบและหาซื้อง่ายราคาก็ไม่แพงอีกด้วยละครับ ด้านคุณภูมิและคุณเพชรจ้าก็เลือกในส่วนของก๊อกน้ำและท่อน้ำที่ออกแบบให้น้ำเสียถูกส่งออกจากห้องปฐมพยาบาลลงสู่พื้นดินเพื่อเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ต่อไปนั่นเองครับ
คุยเรียบร้อยยังครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยแล้วก็ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสรุปงบประมาณกันครับโอเคนิดนึงนะ
ครับ
ไปลุย
ว่าไงครับพี่เมธครับ
ครับ
สรุปหน่อย
ได้ครับถ้าเป็นอาคารที่แยกกัน
ครับ
งบจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น ครับ
โอ้โห
แต่ด้วยความที่อาคารของเราเป็นอาคารร่วมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นงบ ของโครงสร้างทั้งหมดจะอยู่ที่ สี่แสน จะเหลืออีก หนึ่งแสน ไว้ใช้ในงานตกแต่งภายใน
ห้าหมื่น
ครับผม
เอาจริงเนี่ยทำจริงกะชนะไหมเนี่ย
เห็นแล้วดูไม่จริงจังอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้คนดูเครียดไป แต่เดี๋ยวเราไปเครียดกันข้างหลังเอง
ครับผม
พวกคุณสู้ไหวหรือเปล่าพวกคุณสู้ไหวหรือเปล่าล่ะ
ไหว
กลัวหรือเปล่า กลัวรวมพลังกันหน่อยรวมพลังกันหน่อย
สามสองหนึ่งสู้
ห้องปฐมพยาบาลของทีมคุณภูมิและคุณเพชรจ้าเลือกใช้กระเบื้องปูพื้นและกาวยาแนวไฮจีนิกที่สามารถสกัดกั้นและยับยั้งเชื้อแบคทีเรียเนื่องจากใช้โครงสร้างหลังคาผนังพื้นเดียวกับทีมคุณเอกกี้และคุณนิกกี้จึงทำให้ประหยัดงบประมาณแม้ว่าจะรวมค่าตกแต่งไปแล้วก็ยังใช้งบไปไม่ถึง ห้าแสน บาทเลยครับ
อ่ะมาสรุปกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างได้เลือกซื้ออะไรไปแล้วบ้างครับ
ก็จะมีก๊อกน้ำ อันนี้ฟอร์มฟังก์ชันชัดเจนมาก
ด้วยงบประมาณเท่าไหร่ครับ
แน่นอนครับตอนนี้งบของพี่เอกที่ใช้ไปรวมกับค่าแรงที่จะทำงานแล้วผมประเมินคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาทครับพี่
เฮ้ย
เหลืออีกแสนหนึ่ง
เวลาล่ะครับปูนเซ็ตตัวก็ไม่น่าจะทันแล้วคุณคิดว่าน่าจะทันเหรอปูนเนี่ยฮะ
เดี๋ยวพี่ท็อปอาจจะต้องไปดูเองที่หน้างานว่ามันทันหรือเปล่าครับพี่
อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เป็นยังไงบ้างครับพี่เอกพอใจไหมฮะ
พอใจเกินร้อย
อืมถ้าอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมมาได้นะครับในสัปดาห์หน้าเราจะดิ่งไปที่นครพนมนะครับ รับรองนะฮะสนุกแน่
แน่นอน
ทีมคุณเอกกี้และน้องนิกกี้ที่เนรมิตห้องผ่าตัดเล็กเลือกใช้กระเบื้องปูพื้นแผ่นใหญ่เพื่อให้มีรอยต่อน้อยที่สุดและง่ายต่อการทำความสะอาดรวมถึงใช้ก๊อกน้ำแบบก้านปัดเพื่อให้ใช้งานง่ายกว่าแม้ว่ามือจะเปื้อนก็ตามงบประมาณ ห้าแสน บาทที่ทีมคุณเอกกี้และน้องนิกกี้ใช้ไปรวมซื้ออุปกรณ์สำหรับฆ่าเชื้อโรคและตกแต่งเพิ่มเติมแล้วแต่ก็ยังไม่เกินงบประมาณที่ให้ไปเช่นกันล่ะครับ ห้ามพลาดกับโจทย์การเนรมิตเพื่อสัตว์ของ สี่ ดีเจใจดีการเนรมิตจะเป็นไปตามแบบหรือไม่จะสนุกสนานขนาดไหนต้องติดตามในสัปดาห์หน้าครับ